ภูมิแพ้ คัน ไอ โรคมะเร็งปอด โรคหอบหืด ทั้งหมดเนี้ยล้วนเป็นโรคหรืออาการที่ถูกกระตุ้น หรือได้รับผลกระทบจาก PM 2.5 ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่รุนแรงในประเทศเรามามากกว่า 5 ปีแล้ว โดยเฉพาะเด็กๆที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ที่โรงเรียนทุกวัน และต้องรับฝุ่นเหล่านี้เข้าไปในร่างกาย กิจกรรมหรือข้อกำหนดต่างๆที่โรงเรียนควรใส่ใจนั้น มีความสำคัญ เพราะแต่ละกิจกรรมต่างๆ อาจส่งผลเสียต่อร่างกายเด็กได้ ก่อนที่เราจะทำความเข้าใจกับการกำหนดเกณฑ์สำหรับกิจกรรมเพื่อเด็กที่โรงเรียนแล้ว เรามาทำความเข้าใจเรื่อง PM 2.5 กันแบบคร่าวๆกันก่อนดีกว่า ถ้าพูดถึง PM 2.5 อย่างง่ายๆ มันคือฝุ่นละออง particulate matter ที่มีขนาดไม่เกิน 2.5 ไมครอน ซึ่งถ้าเทียบกับเส้นผมของเราจะมีขนาดเล็กกว่าถึง 20-30 เท่าเลยทีเดียว เนื่องจากขนาดที่เล็กของมัน มันสามารถทะลุทะลวงเข้าไปในชั้นในสุดของปอดได้ ถึงแม้ว่าตัวมันเองจะเล็กมาก จนไม่สามารถแสดงผลทันทีเมื่อได้รับฝุ่นเข้าไป แต่กว่ามันจะแสดงอาการ เราอาจจะต้องรอมันสะสมในร่างกายนับ 10 ปีเลยทีเดียว แหล่งที่มาของมันเกิดได้จากไอเสียรถยนต์หรือจราจร การเผาไหม้ในที่โล่งหรือที่ไม่โล่ง หรืออากาศพิษจากปล่องโรงงานอุตสาหกรรมและโรงงานไฟฟ้า อีกอย่างหนึ่งที่เราต้องรู้เลยคือ AQI มันคืออะไรนะหรอ มันย่อมาจาก Air Quality Index หรือดัชนีคุณภาพอากาศที่เราใช้มลพิษ 6 ประเภทในการคำนวณ ไม่ว่าจะเป็นก๊าซโอโซน ก๊าซไนโตรเจนไดออกไซด์ ก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ ก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ และฝุ่นละออง PM10 และ PM 2.5 ยิ่งค่า AQI ต่ำ ยิ่งแสดงว่าวันนั้นคุณภาพอากาศดีครับ ได้ข้อมูลไปคร่าวๆกันแล้วใช่ไหมครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเกณฑ์ที่โรงเรียนควรกำหนดสำหรับกิจกรรมต่างๆของนักเรียน เพื่อความเหมาะสมและสุขภาวะที่ดีของเด็กๆกันนะครับ ในเด็กปกติ เมื่อระดับ AQI มากกว่า 100 หรือ PM 2.5 มากกว่า 50 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เด็กควรสวมหน้ากากอนามัย N95 และไม่ควรออกกำลังกายกลางแจ้ง และเมื่อ AQI มากกว่า 200 หรือ PM 2.5 มากกว่า 90 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร โรงเรียนควรหลีกเลี่ยงให้เด็กอยู่กลางแจ้ง และพิจารณาหยุดเรียน ในกรณีที่เด็กมีปัญหาทางระบบหายใจและโรคหัวใจ เมื่อระดับ AQI มากกว่า 50 หรือ PM 2.5 มากกว่า 37 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เด็กควรสวมหน้ากากอนามัย N95 และไม่ควรออกกำลังกายกลางแจ้ง เมื่อระดับ AQI มากกว่า 100 หรือ PM 2.5 มากกว่า 50 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร โรงเรียนควรหลีกเลี่ยงให้เด็กเหล่านี้อยู่กลางแจ้ง และพิจารณาหยุดเรียนสำหรับเด็กกลุ่มนี้ เพราะอาจจะทำให้เด็กๆ เกิดผลกระทบจากมลพิษทางอากาศได้ เห็นไหมล่ะครับว่า PM 2.5 นั้นมีผลกับคนแตกต่างกัน ยิ่งถ้ามีโรคประจำตัวบางชนิด อาจจะมีความเซนซิทีฟกับฝุ่นละอองมากเป็นพิเศษ ฉะนั้นเราควรติดตามรายงานคุณภาพอากาศของกรมควบคุมมลพิษอยู่เสมอ เพื่อปรับวิธีการดูแลเด็กให้เหมาะสมกับคุณภาพอากาศ เพื่อสุขภาพกาย สุขภาพใจที่ดีของทุกๆคนนะครับ เพราะสุขภาพที่ดีเราสร้างได้ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย